สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่ม WiArmy นะครับผมผม zac นะครับ ก็วันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Wi Academy กันนะว่าที่นี่เนี่ยทำอะไรอย่างไร เรามีเครื่องมือที่ดีแค่ไหนนะฮะ สำหรับการเทรด Forex นะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยไอ้เครื่องมือที่ทาง V เนี่ยมีเนี่ยมันเป็นยังไงมันเจ๋งแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราจะพูดกันถึงเรื่องของแผนการตลาดครับสำหรับคนที่สนใจ เป็น partner กับทาง Wi Academy นะครับก็คือสำหรับลูกค้านั่นแหละที่บางหลายๆคนเคยใช้เครื่องมือไปแล้วเฮ้ยมันเจ๋งว่ะใช้แล้วมันดีนะครับอยากที่จะเป็น partner กับทาง Wi Academy แล้วก็แนะนำเครื่องมือเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆที่เขาเทรดอยู่แล้วเนี่ยได้เอาไปใช้กันด้วยนะครับเราก็มาดูกันว่ามันมีผลประโยชน์อย่างไรล่ะให้กับ partner นะครับที่ทำงานร่วมกับทาง Wi Academy นะครับก็มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับเวลาที่คุณ เข้ามาที่ที่กลุ่มของเรานะครับถ้าคุณศึกษาข้อมูลแล้วนะเฮ้ยโอ้โหเขามีการสอนเทรด Forex นะตั้งแต่พื้นฐานเลยจนเข้าใจนะครับแล้วก็ คุณเองคุณก็เทรด บางคนอาจจะเทรดอยู่แล้วด้วยนะครับไม่ใช่มือใหม่นะเทรดอยู่แล้วมีโบรกเกอร์อยู่แล้วคือต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่นี่นะครับเราไม่ใช่โบรกเกอร์นะฮะเราเป็นผู้ให้บริการเรื่องของ เครื่องมือหรือโปรแกรมในการช่วยเทรดเท่านั้นดังนั้นเนี่ยเราจึงต้อนรับนะครับ ลูกค้าจากทุกๆโบรกเลยนะฮะคุณใช้โบรกไหนอยู่ก็ตามคุณใช้ เอ็ม ที โฟร์ ของที่ไหนก็ตามไม่เกี่ยวเลยฮะเข้ามาได้หมดนะครับ เข้ามาได้หมดคุณจะเป็น ไอ บี ก็ได้นะฮะ คุณเข้ามาได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ที่มาเทรด Forex อะคืออะไร คืออะไรฮะ อยากทำกำไรได้ถูกปะอยากทำกำไรได้แล้วก็อยากปกป้องเงินทุนของตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดไม่พอร์ตแตกง่ายๆจริงหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าเกิดในมุมของคนเป็นนักเทรดก็ก็อยากทำแบบนี้แหละไม่อยากพอร์ตแตกอยากได้กำไรเรื่อยๆก็ยังดีใช่ไหมครับส่วนคนเป็น ไอ บี ล่ะก็ไม่อยากให้ลูกค้าตัวเองเนี่ยพอร์ตแตกกันบ่อยๆใช่ไหมครับเพราะบางทีพอร์ตแตกเขาอาจจะเลิกเทรดเลยก็ได้ถูกปะเขาเบื่อ นะก็อยากจะแบบให้ลูกค้าเทรดได้เรื่อยๆแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆใช่ไหมฮะโบรกเกอร์ก็เช่นกันใช่ไหมโบรกเกอร์ก็อยากให้ลูกค้าอยู่กับตนไปนานๆเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไร มันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมฮะคนเทรดเขาได้กำไรส่วนโบรกเกอร์หรือ ไอ บี ก็ได้อะไรครับค่า spread ค่าธรรมเนียมจริงปะ ดังนั้น เราจะทำให้ทุกทุกฝ่าย win-win ได้เราต้องมีตัวช่วยดีๆโปรแกรมของทาง Wi Academy นะครับจะช่วย นะให้คนเทรดก็ happy เออให้โบรกเกอร์ให้ ไอ บี ก็ happy ด้วยเช่นกันนี่ฮะข้อดีฉะนั้นใครเป็นนักเทรดอยู่นะเป็นเทรดเดอร์นะหรือว่าเป็น ไอ บี อยู่หรือทำโบรกเกอร์อยู่นะครับ นะฟังทางนี้ให้ดีนะครับเครื่องมือตัวนี้หลายๆตัวนี้นะฮะของทาง Wi Academy เนี่ยช่วยได้นะอ่ะไปดูกันก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นเครื่องมือนะฮะของทาง Wi Academy ครับนะตัวแรกเนี่ยชื่อว่า Sniper นะฮะ Sniper Headshot นะครับก็เป็นหนึ่งโปรแกรมครับที่เอาไว้ช่วยให้นักเทรดนะเนี่ยใช่ไหมใช้การวางแผนในการออกออเดอร์นะครับ นะฮะแม่นยำในการเข้าออเดอร์ทำกำไรได้จากการใช้เพียงครั้งเดียวก็พูดง่ายคือมันใช้ง่ายมากนะฮะแล้วก็สามารถพลิกแพลงใช้ร่วมกับเครื่องมือต่างๆได้ด้วยแต่ต้องบอกเลยครับว่า การจะใช้พวกเครื่องมือเหล่านี้ได้คุณต้องเข้ามาเรียนซึ่งเรามีคอร์สออนไลน์สอนอยู่แล้วนะครับก็เรียนฟรีเรียนฟรีนะฮะแต่ต้องเป็นคนที่มีเครื่องมือแล้วเท่านั้นนะฮะก็สามารถเรียนได้เลยนะฮะก็มี Sniper นะครับมาให้ดูมี King Kong เออนี่ King Kong นะฮะ King Kong เนี่ยก็สามารถเปิดระบบอัตโนมัตินะทำกำไร ให้คุณได้เลยนะฮะวันหนึ่งจะแบบ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ฮะแต่ว่าทุนต้องสูงๆหน่อยอาจจะสามร้อยเหรียญขึ้นหรือถ้าพันเหรียญได้ยิ่งดี นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเทรดทองมินินะครับก็จะใช้ทุนร้อยเหรียญก็ก็ได้นะก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้ามีมากกว่านี้ก็จะดีมากนะครับผม ก็สามารถเล่นแบบ semi-auto ได้นะฮะจะช่วยในการเก็บกำไรแล้วก็แก้ไม้ให้ด้วยนะทำได้นะครับ เหมาะในการเล่นช่วงที่กราฟเนี่ยค่อนข้างสวิงนะครับอันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นการ บอกคร่าวๆว่ามันว่ามันเจ๋งประมาณไหนแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากก็ไปเรียนกันได้ในคลาสนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ฮะซึ่งตัวนี้ผมเองผมใช้อยู่ผมชอบมากนะเป็นตัว เอ ไอ ฮะ Artificial Intelligence นะครับก็ต้องบอกว่ามันฉลาดอะแล้วมันก็ค่อนข้างอัตโนมัติเลยแหละนะครับเป็นระบบ อัตโนมัติทำกำไรนะครับ ให้เราต่อเนื่องทุกวันนะครับ คือเขาก็บอกว่าประมาณเดือนหนึ่งกำไร สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเก่งแล้วเอาจริงๆนะมันแล้วแต่สภาวะตลาดด้วยนะบางทีก็มากกว่านั้นได้หรืออาจจะน้อยกว่านั้นได้นะครับก็แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเทรดด้วยความเสี่ยงต่ำเออโอกาสพอร์ตแตกนี่ยากมากนะครับ แล้วก็ การเล่นแบบ semi-auto เนี่ยก็ช่วยในการเก็บกำไรแล้วก็แก้ไม้ให้ได้ด้วยนะฮะจุดแนวรับแนวต้านออกไม้แก้ให้โดยอัตโนมัตินะครับสามารถเล่นได้ทุก time frame นะครับก็ช่วยให้เรานอนหลับสบายไม่ต้องวนไม่ต้องกังวลแบบกับไอ้พวกการเทรดมากเกินไปนะครับ สามารถใช้ trend line หรือเส้นแนวรับแนวต้านในการช่วยออกออเดอร์ได้ด้วยนะครับ ตัวต่อมาฮะเพกาซัสครับผมชื่อแต่ละตัวนี้เท่มากนะฮะตัวนี้ก็ก็ถือว่าเป็นตัวระดับ เอ่อ high end ตัวหนึ่งเลยนะฮะของทาง Wi Academy นะครับ ก็ช่วยกระจายออเดอร์กระจายความเสี่ยงนะในการออกออเดอร์นะฮะทำกำไรได้สูงครับขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ในการเล่นแล้วก็หาจุดกลับตัวของกราฟได้ดีฮะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายต้องบอกก่อนทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่ะ เราเห็นเครื่องมือกันไปแล้วคร่าวๆว่ามีประมาณอะไรยังไงบ้าง เห็นหน้าตาแล้วใช่ไหมฮะของแพ็กเกจ ผมบอกเลยฮะ ถ้าเป็นแบบโปรแกรมแบบนี้ที่มีขายในต่างประเทศนะฮะ หรือในประเทศไทยเองก็ตามนะฮะ แพงนะครับ ไม่ถูกนะ บางที่เนี่ยขายแพ็กเกจไม่พอใช่ไหมครับ พอมาเสียค่าเช่าบริการรายเดือนอีกนะ มีแบบรายเดือนอีกนะ นะครับ ซื้อครั้งแรกและรายเดือน ซึ่งบางทีบางที่รายเดือนก็โคตรแพงเลยฮะ ครึ่งหมื่นก็มี เป็นหมื่นก็มีนะครับ ยิ่งเจ๋งๆ ยิ่งแพงนะครับ แต่บอกเลยว่ากับที่นี่นะฮะ โดยเฉพาะกับกลุ่ม WiArmy นะครับ มันต้องพิเศษมากกว่านั้นนะ คราวนี้เนี่ยเราอยากจะซื้อไอ้โปรแกรมพวกนี้มาใช้มีแพ็กเกจอะไรยังไงบ้าง มาดูกัน อ่า แพ็กเกจแรกนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจแบบ basic ครับ อ่า basic เนี่ยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเองนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นฮะ ผมบอกเลยว่าเอาจริงนะ แค่ basic นะ ถ้าบางคนที่เขามีพื้นฐานการเทรดอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางคนเป็นมือใหม่ก็จริง แต่มาเรียนรู้ได้นะฮะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้ฮะ ตัว เอ่อ เข้ากลุ่ม Signal ได้นะครับ นะ สิทธิพิเศษของคุณนะ ในการเข้ากลุ่ม Signal นะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัว Sniper ได้ เออ โปรแกรม Sniper ที่ผมให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับ Basic ใช้ Sniper ได้ แล้วเข้ากลุ่ม Signal ได้ แล้วก็มีการสอนนะ นะครับ ในการเทรดต่างๆด้วย เผลอๆคุณก็สามารถทำกำไรได้มหาศาลแล้วนะฮะ จากการใช้แค่ Basic เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ยซื้อครั้งเดียวนะฮะ ครั้งเดียวเลย หลังจากนั้นนะฮะ คุณใช้ไปเลยฮะ สองเดือนฟรีๆ หลังจากหมด สอง เดือนปุ๊บเนี่ย คุณมีค่าบริการค่าเช่านะฮะ ค่าเช่าไอ้ตัวเนี่ยตัวเครื่องมือเนี่ยรายเดือนฮะ แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นฮะ ห้าร้อย บาทเท่านั้น โคตรถูกนะฮะ ห้าร้อย บาทเนี่ยบางคนเทรดแป๊บเดียวได้แล้วอะ เทียบกับที่อื่นดูฮะ แพงมาก แต่ที่นี่ถูกมากนะครับ ห้าร้อย บาทครับ คุ้มสุดคุ้มครับ นะฮะ นะ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ตัวต่อมาฮะ มากกว่านั้น เป็นแพ็กเกจ วี ไอ พี วี ไอ พี เนี่ย ห้าพัน บาท แต่ ห้าพัน บาทเนี่ย คุณจะได้ใช้อะไรที่มากกว่ากว่า Sniper แล้ว พูดง่ายๆคือคุณได้ใช้ทั้ง King Kong Pegasus นะฮะ แล้วก็ เอ ไอ แถมยังมีตัวโปรแกรม Copy Trade ด้วยนะฮะ มี Copy Trade ด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่า Master นะฮะ ที่ทาง Wi Academy จัดมาให้เนี่ย โอ้โห เป็นระดับมือโปรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มมาให้เรื่อยๆด้วย เราสามารถไป Copy ที่ไหนก็ได้ คุณอยู่โบกนี้ไป Copy โบกไหน โอ้โห ได้หมด อันเนี้ยมาเรียนรู้กันแบบในเชิงลึกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ยังเข้าเข้ากลุ่ม Signal ทุกอย่างได้เหมือนเดิม โปรแกรมได้ใช้แบบจุใจมาก ห้าพัน บาทเสียครั้งเดียวครับ ก็ใช้ฟรีไปเลย สอง เดือนเหมือนกัน หลังจากนั้นครับ เสียรายเดือน เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ห้าร้อย บาทเช่นกัน ห้าร้อย บาท โอ้ เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหน เสีย ห้าร้อย เท่ากัน ที่นี่ให้ความเท่าเทียมกันแบบสุดฤทธิ์นะครับ อ่ะ สุดท้าย Grand วี ไอ พี อันนี้ ระดับบอกเป็นระดับ High End นะครับ ตัวนี้เป็นราคาที่เอื้อมถึงเลยนะ Grand วี ไอ พี เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ จ่ายครั้งเดียวครับ ใช้ฟรีไปเลย สอง เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จ่ายเดือนละ ห้าร้อย เช่นกันครับ เห็นไหมฮะ เท่ากันเลยกับทุกแพ็กเกจนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมีเพิ่มนะ นอกจากคุณจะใช้ Sniper ได้ใช้ King Kong Pegasus เอ ไอ และ Copy Trade ได้ ยังมีนะฮะ Sniper Advanced นะครับ เออ มี Sniper Advanced นะ แล้วมี Spider เข้ามาอีกนะ Spider Advanced คืออะไร ไม่รู้มาเรียนเอานะครับ มี Copy Trade Master Online ให้อีกนะครับ แล้วมันยังมีคลาสต่างๆ ที่เป็นคลาสสอนสำหรับ Sniper Advanced Pegasus Advanced Copy Trade Advanced ให้เพิ่มอีกนะครับ นี่คือความพิเศษนะที่ทาง เอ่อ WiAcademy มอบให้นะครับ ฟังไปแล้วเป็นไงฮะ เจ๋งใช่ไหม เออ เจ๋งใช่ไหม นะ ต้องบอกเลยครับว่า มัน มัน มันมีเครื่องมือหลากหลายดี แล้วราคาไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ไม่ได้แพงเลย อ่ะ ดูนะ Basic หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ย้ำแล้วนะฮะ วี ไอ พี ห้าพัน บาท แล้วก็ Grand วี ไอ พี เนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาท พูดง่ายคือไม่เกินหมื่น คุณสามารถซื้อแพ็กเกจที่แบบได้ทุกโปรแกรมได้ทุกสิทธิพิเศษ ในราคาไม่เกินหมื่นครับ เออ และทุกแพ็กเกจนะ เมื่อซื้อแล้วจ่ายครั้งเดียวนี่แหละ หลังจากนั้นใช้ไปเลยฟรี สอง เดือน แล้วพอเดือนต่อๆไปก็จ่ายแค่เดือนละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกประหยัดทำกำไรได้จริงนะครับ โปรแกรมมีการพัฒนาตลอดนะครับ เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่หยุดพัฒนาปรับปรุงโปรแกรมได้ตลอด แล้วก็พอมีตัวใหม่ๆมา เขาก็เอามาเพิ่มเติมให้เราได้ใช้กันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้แพ็กเกจไหน ดังนั้นถ้าผมแนะนำผมแนะนำให้คุณนะฮะซื้อแบบ Grand วี ไอ พี ไปเลย ครั้งเดียวจบครับ ไม่ต้องมาแบบอัปเกรดทีหลังอะไรให้วุ่นวายนะครับ ซื้อไปเลยครั้งเดียวจบนะฮะ บางคนบอกจะรีบซื้อได้ยังไง ถูกไหม ต้องเรียนก่อน อ่ะ เราก็มีให้เรียนถูกไหมฮะ คนที่สนใจเข้ามาเราก็มีคลาสให้เรียนกันอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่เรียนแล้ว โอเคแล้วตัดสินใจแล้วก็สมัครซื้อแพ็กเกจซะ จากนั้นเราก็เนี่ยมาเรียนรู้กันต่อเนื่องฮะ เอ่อ ทำเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแผนการตลาด ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็น partner กับทาง Wi Academy นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อจากนี้เลยนะครับ มาดูกันฮะว่าแผนการตลาดของนี้มันเป็นแบบไหน ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นแผนการตลาดแบบ binary อ่า เป็นแบบ binary ฮะ ก็คือเป็นแบบองค์กรซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ย้ำนะฮะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ อืม เราที่เนี่ยเราขาย Product ที่เป็นโปรแกรมนะครับ รายได้ทั้งหมดเกิดจากอะไร ก็เกิดจากคนที่ซื้อโปรแกรมไปนะ มีคอมมิชชั่นตัดกลับมาให้กับตัวแทนนะ ให้กับ partner แล้วก็เกิดจากการ หักจากค่าบริการรายเดือนไหนเดือนละห้าร้อยนั่นแหละนะนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้น เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจริงจากการใช้จริงนะ มี Product สินค้าจริงๆ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ โอเคนะ มาเริ่มกันเลย รายได้ข้อที่หนึ่งครับ รายได้ข้อที่หนึ่งนะครับ Fast Start นะฮะ Fast Start Bonus หรือพูดง่ายๆคือแบบว่าพอคุณแนะนำลูกค้าปุ๊บ ลูกค้าซื้อแพ็กเกจปุ๊บ คุณได้คอมมิชชั่นส่วนนี้ไปเลยนะครับ ในกรณีนะฮะ ถ้าลูกค้าเนี่ยนะฮะเขา ซื้อแบบ basic หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าตีเป็น point ก็จะมี สองร้อย point นะสองร้อย พี วี นะฮะ ก็ตีเป็นเงินบาทก็คือ สองร้อย บาทเลยฮะหนึ่ง พี วี เท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตัวเรานะครับ เราเนี่ย ไปแนะนำ นะให้ลูกค้าซื้อนะฮะ basic นะครับเขาซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย เราก็ได้ สองร้อย บาท get ปะ เราได้ สองร้อย บาท นะครับ อ่าเดี๋ยวผมวาดให้ดู อ่านี่ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าตัวเรานะครับ ตัวเรา เราเนี่ย ไปแนะนำลูกค้าหนึ่งคน แล้วคนนี้เขาซื้อแบบ basic นะครับ basic นะครับ เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถูกไหมครับ ตัวเราจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ สองร้อย บาทครับ นี่แค่นี้เลย ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราแนะนำลูกค้าและลูกค้าเขาเนี่ยซื้อแพ็กเกจแบบ วี ไอ พี นะฮะ ห้าพัน บาท มันจะได้ทั้งหมด ห้าร้อย point นะฮะ ห้าร้อย point นะ คุณดูตรงมุมขวานะฮะ ตรง Fast Start ที่เป็นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีทองทองนะฮะ ห้าร้อย point เราเป็นผู้แนะนำลูกค้ามา เราก็ได้ได้ ห้าร้อย บาท นี่คือคอมมิชชั่นนะครับ บางคนบอกนี่ไงได้ค่าหัว นะ เดี๋ยวจะตีปากเลยนะครับ เวลาคุณขายของเนี่ย คุณไม่ได้กำไรหรอกครับ มันต้องมีกำไรถูกไหมครับ แล้วถ้าเราเป็นตัวแทนขายใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีคอมมิชชั่นให้เราถูกไหมครับ เออ get นะ ถ้าลูกค้านะฮะซื้อแพ็กเกจแบบ Grand วี ไอ พี เก้าพันเก้าร้อย บาท เราก็จะได้ หนึ่งพัน point ก็คือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ แต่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  ดูที่มุมขวาข้างล่าง มันเขียนอยู่เห็นไหมฮะ Basic วี ไอ พี Grand วี ไอ พี เขาจะมีเลเวลฮะ เลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ อย่างนี้ฮะ สมมุติว่า เราเนี่ยนะครับ เป็นแนะนำลูกค้านะฮะ ลูกค้าที่เป็นเราแนะนำตรงเนี่ยเขาเรียกว่าเลเวลที่หนึ่งครับ นะครับ เราจะได้ผลตอบแทน Fast Start เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไร เขาซื้อ Basic เราก็ได้ สองร้อย เขาซื้อ วี พี เราได้ ห้าร้อย เขาซื้อ Grand วี พี เราได้ หนึ่งพัน อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ แต่ถ้าวันนี้ ลูกค้าของเราเองเขาใช้ดีแล้วเขาอยากไปบอกต่อหรือไปแนะนำเพื่อนๆเขามาใช้เกิดเลเวลที่สองเออเลเวลของชั้นหลานใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ไปต่อๆกันอีกมีเลเวลที่สาม สี่ ห้า เกิดขึ้นอีกเนี่ย รายได้เหล่านั้นที่เกิดขึ้นมาจะมาถึงเราไหมมาดูกัน Grand วี ไอ พี ฮะดูมุมขวาล่างนะฮะ Grand วี ไอ พี เนี่ย ได้รายได้นับไปเลยครับห้าชั้นครับเลเวลที่หนึ่งถึงเลเวลที่ห้าครับ ชั้นลูกหลานเหลนโหลนอะไรประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าเราได้ในชั้นติดตัวเราเนี่ยชั้นเลเวลที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เต็มเต็มแต่ถ้า เลเวลสอง สาม สี่ ห้า เราได้ชั้นละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นแปลว่าถ้าเราเป็น Grand วี ไอ พี เราแนะนำลูกค้าที่เป็น Grand วี ไอ พี เราได้ชั้นที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเขาเป็น Grand วี ไอ พี นะ เราได้ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าชั้นที่สอง เขาก็เป็น Grand วี ไอ พี เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ หนึ่งพัน นะ เราจะได้แค่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เพราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ get นะ ตำแหน่ง วี ไอ พี ได้แค่ สาม ชั้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตำแหน่ง basic ได้แค่ชั้นเดียวครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ถ้าคิดจะเป็น partner มันมีผลเลยนะ จริงๆ มันมีผลเลยนะในเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณคิดจะเป็น partner นะครับ เห็นไหมว่าถ้าคุณเปิดแค่ basic คุณได้แค่ชั้นเดียวเลย คุณจะไม่ได้แบบลึกลงไป ดังนั้นการเป็น Grand วี ไอ พี นอกจากนอกจากจะได้โปรแกรมเทรดที่ครบครันแล้วนะครับ คุณยังได้ผลประโยชน์ชั้นลึกด้วยถ้าคนเหล่านั้นเขาเป็น partner ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามัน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 ดียังไงการที่เรามาทำแบบนี้ วันนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นแค่เทรดเดอร์เฉยๆนะครับในตลาด Forex คุณได้กำไรจากการเทรดเองถูกไหมนี่คือรายได้ทางที่หนึ่ง คุณเทรดเอง ถ้าเสียก็เสียเองนะครับ ทางที่สองก็คือในวงการ Forex พอคุณเป็นนักเทรดแล้ว คุณอาจจะอยากเป็น ไอ บี คือแนะนำลูกค้าให้กับโบรกเกอร์ ถ้าคุณเป็น ไอ บี เวลาคุณมีลูกค้ามาเขาเทรดเทรดเทรดกันเนี่ย คุณได้ค่าธรรมเนียม นี่คือรายได้ทางที่สอง การเป็น ไอ บี แล้ววันนี้ถ้าเกิดคุณเป็น partner กับ Wi Academy นะครับ กับโปรแกรมที่เรากำลังกำลังใช้กันอยู่เนี่ย แล้วเราก็ร่วมช่วยกันขายด้วยเนี่ย คุณจะเกิดรายได้ข้อที่สามอีกก็คือกำลังพูดไปเมื่อกี้ เรื่อง Fast Start เห็นไหมฮะ รายได้มีสามอย่างเลยเห็นไหมครับ ตอนแรกมีแค่อย่างเดียวคือการเทรด พอเป็น ไอ บี ด้วยมันก็ได้ด้วยเห็นไหมพอมาทำ Wi Academy ด้วยก็ได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วข้อนี้ข้อนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรายได้ข้อที่ใหญ่มากของ Wi Academy เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็น ไอ บี ของโบรกใดโบรกหนึ่งก็ตามนะครับ คุณก็ต้องไปแย่งลูกค้าจากโบรกนั้นโบรกนี้ อันนี้ปวดหัวมากนะฮะ ถูกป่ะ เทรดเองคนเดียว ถ้าคุณไม่เทรดคุณก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าวันนี้คุณทำ Wi Academy ด้วยนะครับโหเทรดก็ง่ายขึ้นนะ เป็น ไอ บี ดูแลลูกค้าก็ง่ายขึ้นเพราะว่ามีมีของดีๆให้ลูกค้าใช้ และที่สำคัญ คุณสามารถเอาโปรแกรมนี้ไปเสนอขายให้กับโบรกไหนก็ได้อะเห็นไหมครับ คุณเป็นมิตรกับทุกโบรกได้เลยนะครับ คุณไม่ต้องมาตีกันเรื่องโบรกละ เป็นมิตรกับใครก็ได้นะครับ เนี่ยได้รายได้ไม่จำกัดเลยเห็นไหมฮะ อ่ะ มาดูรายได้ข้อต่อมา เมื่อกี้ fast start มาดูข้อต่อมา ข้อนี้ฮะ binary ฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราวางจุดของลูกค้าเราวางเป็นซ้ายขวาซ้ายขวา มันจะเกิดเป็นพวงซ้ายพวงขวาเป็นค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 นลงไปนะฮะ เห็นไหมฮะในรูปฮะ สีน้ำเงินกับสีแดงเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยสมมติว่าฝั่งซ้ายสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะมียอดการซื้อเนี่ยโปรแกรมต่างๆ รวมกันได้ หนึ่งแสน point หนึ่งแสน คะแนนนะครับ ฝั่งขวาซื้อรวมกันได้ หนึ่งหมื่น คะแนนเห็นไหมมันก็จะเกิดเป็น strong leg กับ weak leg ขาแข็งกับขาอ่อนนะครับ รายได้ในข้อนี้เขาจะตัดคำนวณที่ขาอ่อนให้เรานะครับ balance เริ่ม balance การ balance กัน จับ balance ตั้งแต่ สองร้อย คะแนนเลย สองร้อย คะแนนชนกัน สองครั้งเมื่อไหร่ เริ่มคิดคำนวณคอมมิชชั่นให้เราเลย ตามภาพนะครับ คะแนนข้างอ่อนคือ หมื่น คะแนนนะครับเขาตัดเลย balance นะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง Basic วี ไอ พี กับ วี ไอ พี นะจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อนี้ฮะแต่ถ้าเป็น Grand วี ไอ พี ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าถ้ามันมีคะแนนแบบนี้ หนึ่งแสนกับ หมื่น ตัดที่ หมื่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน บาทครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าพัน บาทครับถ้าเราเป็น Basic คุณจะได้ สี่พัน บาทไหมไม่ได้เพราะเขามี limit ครับว่าถ้าเป็น Basic คุณจะรับได้สูงสุดได้แค่วันละ สามพัน บาทเท่านั้นแปลว่าส่วนเกินตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งนะฮะ ดังนั้นเห็นไหม เป็น Basic ได้น้อย นะได้แค่วันละ สามพัน เองถ้าเราเป็น วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นแปลว่าถ้ามาคำนวณที่ สี่พัน บาทเราจะได้เต็มๆครับ สี่พัน เพราะว่า วี ไอ พี เนี่ยได้ limit อยู่ที่วันละ หมื่น บาทต่อวันในข้อนี้เห็นไหมครับ เออนี่ความเจ๋งแต่ถ้าเป็น Grand วี ไอ พี เนี่ยเราได้เพิ่มอีกนะเพราะว่าเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะได้เป็น ห้าพัน บาทครับตามรูปในเคสนี้แต่ Grand วี ไอ พี สามารถรับได้สูงสุดวันละ สามหมื่น บาท วันละ สามหมื่น บาทต่อวัน เกินนั้นตัดทิ้งอืมเห็นไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดเราเป็น Grand วี ไอ พี เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ารายได้ข้อนี้มันถูกคำนวณทุกวันแล้วมันเยอะมากๆเนี่ย โอกาสที่เดือนหนึ่งจะได้อย่างสมมตินะเอา สามหมื่น ไปคูณสามสิบ ก็อาจจะได้เท่าไหร่ครับสาม สาม เก้าอาจจะถึงนะเดือนหนึ่ง เก้าแสน บาท เป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็แล้วแต่ฮะ นะแล้วแต่มุมมองว่าคุณทำไหวไหมนะครับแต่องค์กรเมื่อมันโตไปมันจะแตกขยายไปเลยครับหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดมันเกิดขึ้นแน่นอนฮะนะครับ Product ที่ดียังไงมันก็โตได้นะครับมาดูข้อต่อไปครับ Matching Bonus Matching Bonus เนี่ยคืออะไรเมื่อเอ่อเป็นรายได้ที่เกิดจากเมื่อเรามีลูกนะฮะลูกติดตัวเราก็คือคนเราแนะนำตรงโดยตรงเนี่ยนะครับในชั้นลูกเนี่ยชั้นที่เลเวลที่หนึ่งเนี่ยสอง สาม สี่ลงไปเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็น unlimited bonus เออ unlimited bonus นะครับสี่ชั้นนะครับ ถ้าลูกเรานะฮะลูกหลานเหลนโหลนเราเนี่ยนะฮะได้รายได้จากไอ้ข้อข้อเมื่อกี้ข้อ binary เท่าไหร่ก็ตามนะฮะเขาได้เท่าไหร่ก็ตามเราจะได้จากบริษัทด้วยไม่ได้ไปได้จากจากคนของเรานะบริษัทจะจ่ายเราด้วยครับ ถ้าเราเป็น basic เราไม่ได้รายได้ข้อนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมว่า basic มันได้น้อยมากพอเป็น วี ไอ พี เราได้สองชั้นนะฮะได้ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกเราได้รายได้ หมื่น บาท จากข้อที่สองเมื่อกี้นะข้อ binary เมื่อกี้เราได้ หนึ่งพัน บาท เห็นไหมฮะเพราะมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองก็เหมือนกันได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเป็น Grand วี ไอ พี เราได้สี่ชั้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เนี่ยรายได้พวกนี้เยอะนะฮะเพราะว่า วันหนึ่งอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าลูกเราอะครับมันจะโตออกไปอ่ะหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่เป็นแปด สิบหก สามสองเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ชั้นที่สี่อาจจะมีหลายร้อยมากก็ได้ นะแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนหลายร้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับนะ มาดูกันต่อฮะ ข้อสุดท้ายอันนี้ผมชอบมากเลยอะนะ มันมันต้องบอกว่ามันเป็นรายได้แบบ เอ่อเป็น System Maintenance Fee ครับ ก็คือจำได้ไหมครับว่าทุกคนเนี่ยต้องเสียรายเดือนค่าเช่ารายเดือนเนี่ยห้าร้อยบาทใช่ไหมครับไอ้ห้าร้อยบาทเนี้ย นะบริษัทเขาไม่ได้เก็บเข้าตัวเองทั้งหมด เขาก็แบ่งมาให้กับตัวแทนที่เป็น partner ด้วย นะฮะเรามีคนกี่คนก็ตามไม่รู้แหละภายใต้เรานะครับกี่คนก็ตามไม่ว่าเราจะแนะนำเองหรือว่าคนอื่นเขาแนะนำมาโยนโยนกันลงมาข้างล่างใต้เราเนี่ยทั้งหมดกี่คนก็ตามไม่ว่าจะเป็น สายไหนก็ตามขอให้อยู่ใต้เราเหอะนะครับเราได้ สิบห้า บาทต่อคนนะที่เขามีการ จ่ายค่าสมาชิกรายเดือนห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทจ่ายมาเราได้สิบห้าบาทมีหมื่นคนก็เอาสิบห้าไปคูณหมื่น เนี่ยนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้น และถ้าเกิดว่าในในผังสายงานเนี่ยมีคนไหนที่ไม่แบบอยู่ดีเขาก็ไม่จ่ายห้าร้อยขึ้นมาซะดื้อๆอาจจะเพราะว่า ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแล้วห้าร้อยบาทจ่ายเพื่อใช้โปรแกรมต่อได้เทรดต่อแล้วก็คนคนนั้นก็ยังรับคอมมิชชั่นได้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าเขานี่กรณีพูดถึงกรณีแบบ worst case จริงๆคือเขาไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นก็มันก็จะ roll up ครับคือคนจะข้างล่างของคนที่ไม่จ่ายจะล่นขึ้นมาติดเราเลยรายได้เราก็ยังได้ต่อเนื่องครับ อืมเจ๋งมากเลยนะฮะคือที่นี่ใจดีมากนะครับพูดง่ายคือมีใต้เราเท่าไหร่กี่คนไม่รู้แหละแต่นับลึกสิบห้าชั้นนะสิบห้าชั้นสิบห้าเลเวลใต้เรานะฮะเกินจากนั้นเราไม่นับเอาแค่สิบห้าชั้นลึกเนี่ยใต้เราเนี่ย นะครับได้สิบห้าบาทต่อคนอ่ะผมอธิบายให้ดูเป็นภาพดีกว่า สิบห้าชั้นยังไงสมมุติว่านี่ตัวเรานะครับตัวเรา สมมุติว่าคนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ทำงานอะไรเลยเราเทรดอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจแต่ข้างบนเราอะครับคนข้างบนเราตรงเนี้ยข้างบนเราเนี่ยนะฮะ เขาอะโยนคนลงมาอยู่ใต้เราเพราะว่ามันเป็น binary binary มันต้องโยนคนซ้ายขวาซ้ายขวานะครับไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีคนอยู่ใต้เราโดยที่เป็นใครก็ไม่รู้แหละแล้วเขาก็โยนกันไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีคนของเขาแล้วแต่ละคนก็ไปมีคนของตัวเอง ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยนะ กี่คนไม่รู้แหละ เยอะมากแต่ทั้งหมดเรานับได้เลยสิบห้าชั้น สิบห้าชั้นสิบห้าเลเวลอะนะครับ เพราะคนเหล่านี้เขา เอ่อจ่ายห้าร้อยบาทต่อเดือนเราได้สิบห้าบาทครับเออแล้วไปคูณด้วยจำนวนคนเลยครับเท่าไหร่ก็ตามนั่นแหละคือคอมมิชชั่นของเราจากข้อนี้ครับ เป็นไง เป็นไงบ้างฮะ เอารายได้แค่นี้สี่ข้อเนี่ยมามาโหฬารเลยไหมฮะนึกภาพตามง่ายๆนะฮะ มีคนอยากเทรด Forex อยู่แล้วนะฮะเราไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาถูกปะปกป้องเงินทุนของเขาให้มันแตกยากขึ้น มีเครื่องมือดีช่วยเขาเทรดได้ง่ายขึ้นทำอะไรได้ง่ายขึ้นทำให้เขาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเครียดกับกับกราฟมากไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟมากนะครับหรือถ้าเขาอยากจะนั่งเฝ้ากราฟก็มีเครื่องมือดีๆเขาสามารถทำอะไรได้แบบโอ้โหเต็มที่ของเขาอ่ะมีคลาสฟรีคลาสเรียนรู้ฟรีสอนต่อเนื่องตลอดมีทั้งแบบออนไลน์แบบว่าเรียนสดแล้วก็มีทั้งแบบออฟไลน์ใน YouTube ต่างๆด้วยนะครับพูดง่ายๆคือมีเครื่องมือครบครันเลยมีคอร์สสอนให้คนอื่นใช้เครื่องมือเป็นนะครับถ้าคุณอยากมาเป็น partner ด้วยก็ก็สามารถเรียนรู้ได้อีกนะครับคุณได้รายได้ทั้งจากการเทรดเองคุณได้รายได้จากการทำ ไอ บี ก็ได้ถ้าคุณอยากถ้าเกิดคุณเป็น ไอ บี นะหรือคุณเป็น ไอ บี อยู่แล้วหรือคุณมีโบรกอยู่แล้ว เอาเครื่องมือของ Wi Academy ไปให้ลูกค้าสิครับคุณจะได้ไง หล่อเลี้ยงให้ลูกค้าของคุณเทรดได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีคอมมิชชั่นกลับมาหาคุณได้แบบเต็มๆเห็นไหมฮะที่สำคัญ พอคุณเป็น partner กับ V Wi Academy คุณก็จะมี ผังสายงานโครงสร้าง ของคุณเองอีกเพื่อสร้างรายได้กลับขึ้นมาอีกเป็นรายได้สามทางครับสามทางที่มันมโหฬารมาก นะครับมีคนรอที่จะใช้เครื่องมืออยู่แล้วครับ คนต่างชาติก็ได้ถูกไหมเพราะใครก็เทรด Forex คนเทรด Forex เยอะมากนะครับ เขาแสวงหาเครื่องมือกันอยู่แล้วเห็นไหมครับมันเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากหรือคุณอยากจะเข้ามาเพื่อที่จะแบบเฮ้ยอยากเป็น partner กับ Wi Academy นี่ก็เป็นอาชีพใหม่อาชีพหนึ่งครับมาเป็นนะ partner เป็นตัวแทนในการจำหน่ายโปรแกรมนะฮะแล้วก็พาลูกค้าของคุณเนี่ยเข้าเรียนรู้ครับในคลาสที่ทางเอ่อ Wi Academy มีให้ในกลุ่ม WiArmy เราเองเราก็มีกลุ่มที่ช่วยกันสอนอยู่แล้วด้วยนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหช่วยกันเต็มที่ฮะเพื่อให้ทุกคนเนี่ย นะสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะ หลังจากวิกฤตการณ์ต่างๆมาเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ในเรื่องของสายการเงินเห็นไหมครับเทรดทำเงินเองได้ด้วยมีลูกค้าดูแลลูกค้าได้เงินคอมมิชชั่นต่างๆเพิ่มด้วยนะครับนะแล้วก็ Product มันดีนะครับสามารถขายง่าย นะราคาก็เอื้อมถึงราคาถูกมากๆด้วยเห็นไหมครับ ข้อดีทั้งนั้นนะเอาเป็นว่าผมว่าหลายคนฟังคลิปนี้น่าจะเข้าใจแล้วน่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่านี่คือแผนการตลาดที่เข้าใจง่ายสุดๆเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ คุณอยากรู้ลึกกว่านี้ในเรื่องของโปรแกรมอยากรู้ลึกกว่านี้ในการใช้งานต่างๆนะฮะในโปรแกรมการเรียนรู้ Forex พื้นฐานต่างๆขอให้เข้าเรียนรู้นะครับนะเข้ามาในกลุ่ม WiArmy นะครับแล้วก็เราจะมีอัปเดตตลอดครับว่ามีคลาสสอนวันไหนบ้างนะฮะอาจารย์ท่านใดสอนนะครับเรียนใน Zoom หรือว่าอยู่ใน YouTube อะไรยังไงก็ตามเรามีบอกหมดฉะนั้นเข้ามาเรียนรู้เพิ่มนะครับเชิญชวนเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาศึกษาได้เลยนะฮะเผื่อว่าเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มหลายๆทางเหมือนที่คุณได้รับโอกาสไปแล้วเช่นกันนะครับยังไงก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับ WiArmy อยากเห็นหลายๆคนนะฮะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เข้าใจในเรื่องของตลาดการเงินมากขึ้น ให้ความรู้ครับช่วยสร้างรายได้ ติดอาวุธทางปัญญาให้ตัวเอง ติดอาวุธนะ ตัวช่วยในการหารายได้เข้าบ้าน เลี้ยงดูครอบครัวให้กับตัวเองครับนะเรามาร่วมมือกัน เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สอนคนอื่นให้เขาประสบความสำเร็จ สอนคนอื่นให้เขาเติบโตไปพร้อมๆกับเรา นี่แหละฮะ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งสุดๆแล้วอะนะครับ จะมีสักกี่สังคมกี่ กี่ธุรกิจกันครับ ที่จะช่วยเหลือกันได้ขนาดนี้ แล้วก็ง่ายแบบนี้ทำออนไลน์ที่ไหนก็ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็เข้ามาก็แล้วกัน ยินดีต้อนรับนะครับผม สวัสดีครับ